เหล่าพืชพันธุ์ไม้ ดอกใบสดสวย รากลำต้นด้วย ดูแลให้ดี พรวนดินรดน้ำให้เขียวขจี เราจะได้มีผลไม้กินเอ่ย เหล่าพืชพันธุ์ไม้ ดอกใบสดสวย รากลำต้นด้วย ดูแลให้ดี พรวนดินรดน้ำให้เขียวขจี เราจะได้มีผลไม้กินเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher วาดอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher วาดจะมาแนะนำเด็กๆเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ เด็กๆรู้ไหมคะ เราจะทำยังไงให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตแล้วก็สวยงาม เก่งมากเลยค่ะ เราจะต้องดูแลรักษาต้นไม้ของเราค่ะ ส่วนเราจะทำยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ คะ เด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ เมื่อเราปลูกต้นไม้แล้ว เราก็ต้องดูแลให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตและก็สวยงาม เราจะทำยังไงให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตและก็สวยงามคะ เก่งมากเลยค่ะ รดน้ำนั่นเองค่ะ เราจะต้องหมั่นรดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอนะคะ การดูแลต้นไม้ นอกจากการรดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ เราสามารถทำอะไรได้อีกคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ การพรวนดินนั่นเองค่ะ การพรวนดินเป็นการทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี รากของพืชสามารถดูดสารอาหารและก็น้ำได้ดี อุปกรณ์ที่เราใช้ในการพรวนดิน ก็จะมีช้อนปลูก แล้วก็ส้อมพรวนดินนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักวิธีการดูแลรักษาต้นไม้แล้วค่ะ เด็กๆสามารถไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาต้นไม้ที่บ้านได้นะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะสำหรับวันนี้ Teacher วาดขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ